แฟรนไชส์ของเรานะคะครีมสตูดิโอนะคะเป็นแฟรนไชส์ที่เกี่ยวกับขนมหวานเครื่องดื่มนะคะมีแพ็กเกจหลายตัวให้เลือกนะคะมีอย่างคาเฟ่เนี่ยแพ็กเกจเริ่มต้น120,000เนี่ยเราจะได้ครบทุกอย่างเลยทั้งวาฟเฟิลน้ำแข็งใสไอศครีมแล้วก็ตัวเครื่องดื่มทั้งหมดนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจุดแข็งของเราเนี่ยเป็นที่แป้งเตรียมง่ายไม่ต้องผสมสิ่งใดๆเลยซึ่งเราเนี่ยเตรียมให้หมดทุกอย่างเป็นแป้งแช่แข็งมีทั้งขนมปังมีทั้ง toast มีทั้งเครปมีทั้งบราวนี่ซึ่งทุกอย่างเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะไปอุ่นพร้อมขายได้เลยของเรามีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะคะถ้าสมมติว่าสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีร้านเนี่ยเราก็แนะนำแพ็กเกจคาเฟ่เลย120,000นี้ได้ครบทุกอย่างเลยถ้า อยากจะไปเสริมเติมเมนูก็มีเพิ่มเติมอย่างเช่นวาฟเฟิล square หรือวาฟเฟิล stick เนี่ยก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจละ 40,000 แล้วก็เป็นคากิโกริก็จะเป็น 50,000 อย่างนี้นะคะไปเสริมเติมกับ ร้านกาแฟหรือร้านที่ลูกค้ามีอยู่แล้วได้นะคะมีแพ็กเกจให้เลือกแล้วช่องทางการติดต่อของเรานะคะLINE ID ก็ @ครีมสตูดิโอนะคะหรือเบอร์โทร 0882770488 นะคะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com